Grace Apinpitcha
Good morning กาย
นิ่ง
ฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องกาย
แม่แอน
น้องเกรซ
<laughs> อยู่ที่ไหนกันคะวันนี้
วันนี้เราอยู่กันที่
วิรันดาพัทยานะคะ
วิรันดาเรสซิเดนพัทยาค่ะ
อ๋อเรามาทำงานเมื่อคืนเนาะเหนื่อย
ใช่ไป
นี่ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายเคิร์ฟที่พักเลยกลับมาก็ดึกแล้ว
คือเข้าที่พัก3 ทุ่ม
เหนื่อยมาก
แล้วก็เลยเหนื่อยมากเลยนอน
แต่ว่าวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำค่ะฮะโอเคไหมแต่เช้าเลย นะดีไหม
ดี
ไปเลยดีกว่าไหม ไปดูสระว่ายน้ำเขาเห็นว่าอยู่แบบเห็นทะเลด้วยนะ
อยู่โซนพัทยาไอ้โซนโรงแรมค่ะ
อยู่พัทยาอยู่แล้วค่ะ <laughs> ไปดูกันวันนี้ทำไมเอาอะไรมาเอาฟินมาแล้วหางนางเงือกเหรอคะ
อยู่โซนโรงแรมโซนโรงแรม
ไม่เกียจใส่
ขี้เกียจใส่
สะอึกอะ
<laughs> สะอึก
แต่ตอนนี้หนูทะเลาะกับรองเท้าอยู่
<laughs> รองเท้าเป็นอะไร
มีเม็ดโฟมอยู่
มีเม็ดโฟมอยู่ข้างใน <laughs> มาว่าเก็ตสะอึกตกใจจะหายสะอึกไหมนี่แกล้งหรือจริง
แหว จริง
จริงเหรอ อ่ะรีบมาแล้วรีบมาแล้วไป
คืออะไรว่ามาแบบไม่เตรียมตัวรองเท้าตกรองเท้าแตะไม่มีใส่ผ้าใบไปว่ายน้ำค่ะ
หนูว่ามี
ไป
ว่า
สระว่ายน้ำแล้วนะนี่สระว่ายน้ำเขายาวเหมือนกันนะเนี่ย
มันยาวเกินไปอะ
นี่ แต่ไม่มีโซนสระเด็กเลยเนาะหรือมี
นี่ไงค่ะเด็ก
เนี่ยอ๋อนี่สระเด็กอยู่ตรงนู้นอ๋อ
มันเกินมาก
อ่ะ โอเค วางไหนดีคะ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยอ้าวไปเลยเสร็จแล้วก็โดดเลย
เฮ้ยเป็นเก้าอี้ด้วยนะตรงนี้
มีเก้าอี้ด้วยเหรอ
ไปเอารองเท้าเข้าไปในรถ
ใส่แว่นตาก่อน ใส่แว่นตาก่อน
อ๋อน้ำก็อุ่นดี
กระโดด น้ำอุ่นหรือน้ำเย็น
น้ำเย็นนิดหน่อย
เย็นนิดหน่อย ก็ไม่มากนะ ตอนนี้สาวๆก็กำลัง เตรียมตัวลงกันแล้วนะคะเกสนี่พอมันเป็นอย่างนี้มันตลกตลกอ่ะ ฮะ
ไม่เป็นไร แต่มันสบายเพื่อความสบายหนูลอยตัวได้จากไหนรู้ไหม
ไปเลย สบาย จากไหน
หนูลอยตัวได้จากฝัน
ฮะ จากฝัน
ตอนแรกอะหนูฝัน
ระวังมันระวังโดนหินตรงกลางสระเนี่ยนะ ตรงนี้มีหินกลางสระอยู่ด้วย
เนี่ยเห็นไหมหนูลอยได้แล้ว
จ้ะ ไหนว่ายโชว์หน่อยสิฟรีสไตล์โชว์หน่อย
โอเคขึ้นมาหายใจแบบ
ทำอะไรอ่ะ
ดู สระเขาก็ไม่ลึก ป๊าป๊าสระเขาไม่ลึกนะ
กลายไปนู่นแล้ว
สระเขาไม่ลึกนะหนูยืนถือ
อ๋อโอเค
หนาว
ค่อยๆปรับตัว
ใกล้เกินไปอ่ะ
ใกล้เกินไปอ่ะมาว่ายใหม่
มันใกล้เกินไป
เอาว่ายใหม่เร็วๆ หนึ่งสองสามโดดมา เอาละโอ้โหกายว่ายฟรีสไตล์ได้นะ นี่ดู เหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่ อะไร
อะไรเราบ้าบ้านี่แน่สาดจะเป็นสาวใช่ไหมสาว
เลยก็ได้
วันนี้แม่แอนมาหน้าสดนะคะ
หน้าสดตื่นมาไม่ต้องอาบน้ำมาว่ายน้ำเลยค่ะ
ฟันเฟิร์นก็ไม่แปรง
เฮ้ย รู้อีก
อ่ะว่ายโชว์เลยค่ะ อ่ะเกสว่ายโชว์หน่อยค่ะ
โอเค โอ้ยหันหลัง
มาหนึ่งสองสามโอ้โห นี่ดูนางเงือก ไม่ได้นางเงือกนะอันนี้ก็เป็นปลาละเป็นปลาเขาเรียกเป็นปลา วันนี้ก็เป็นวัน หยุดนะก็สบายสบาย
ค่ะวันนี้เราจะไม่ทำงานอะไรแล้ว
เราไม่ได้ทำงานเราเล่นอย่างเดียว
เพราะว่าเราเหนื่อยมากเลย
อ่ะ
ป๊าป๊าหมาไม่ ต้องใส่หางนางเงือกมาก็ว่ายเรือต้นขาไม้ใหญ่
ทำไมชอบพูดอย่างนี้
สองข้าง
ทำไมชอบพูดออกมาอย่างนี้
ว่ามา
ป้าหนูจะว่ายไปเกาะป้านะ
ระวังอีกหน่อยโตมาเป็นแบบมา
จะว่ายไปเกาะป้านะ
มาเลยหนึ่งสองสาม เอาเร็ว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 เอาเร็วเร็วสิ โอ้กายแข็งแรงไว้แต่นี้เอาไว้กลับไป ทีป๊าป๊ากลับฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์ ฟรีสไตล์ไป อ้าวสำลักโชว์เลยเดี๋ยวนี้กายว่ายน้ำเก่งแล้วนะ กายว่ายน้ำเก่งแล้ว
หายใจไม่ทัน
อ่ะเกสกระโดด เอาหน้าลงนะแล้วก็หมุนรอบน้ำอีกทีได้เปล่า พร้อมนะกายจะเอาด้วยไหม หนึ่งสองสามโอ้โห เอาหมุนหมุนตีละกัน โอ้โหแล้วเกสลังกาหลังด้วยนะไม่ธรรมดา เอาอู้นี่กายโชว์โอ้โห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 เก่งวะ
ขาตกน้ำเวอร์ชันหงายหน้า
เก่ง เอาใหม่ใหม่ขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม เอา เก่งเก่งเก่งท่าอะไรเป็นมั่ง ท่านางเงือก มามาว่ายท่าอะไรเป็นมั่ง
มาว่าถ้าฟรีสไตล์กับกบ
ไม่ใช่มามาว่ายท่าพยูน เนี่ยพยูนว่ายอาตีลังกาอาทีหนึ่งอ่ะพร้อม หนึ่งสองสาม
ดูใต้น้ำนั้นนะ
หนึ่งสองสาม ท่าอะไรเนี่ย อะไร นี่อะไรนี่ท่าอะไร
บ่อย
มาแข่งกันดำน้ำเร็วๆ
สอง
สองสามเริ่ม หมาม้าไม่ชนะหรอกป๊าป๊าจะจัดการหมาม้าไว้ เอาเคสออกโผล่มาแล้ว
กายก็โผล่ขึ้นมาก่อน
หมาม้ายังไม่หมาม้าไม่โผล่ หมาม้าเก่งว่ะ
กายอะโผล่ขึ้นมาโอ๊ย
หมาม้าเก่ง อะไรดูไง โอ้ อะไรเอายังไงยังไงโอ้นี่ลอยตัวได้เลยโอ้ ลอยอย่างนี้เลยเหรอ โอ้นี่ไม่ต้องตีขาตีแขนเลยเหรอโอ้โห
นอนบ้าง
โอ้โหดูกายดูกายโอ้โหกายนี่ไม่ธรรมดาแล้วเดี๋ยวนี้ เอาตัวรอดจากการจมน้ำได้เพราะเมื่อกี้กินไปเยอะเปล่าพุงเลยป่องฮะ สบายเลยเหรอ
ใช่
ท่านี้ใครสอนอ่ะ หรือรู้เอง
ใช่รู้เอง
<laughs> เดี๋ยวนี้ลูกหมาตกน้ำได้ด้วยเกมต่อไปจะเป็นเกมปล่อยพลังในน้ำใครทำให้น้ำไปไกลที่สุดชนะ
หนูขอเริ่มก่อนนะ
แล้วทำไมต้องไปขึ้นไปข้างบนด้วยล่ะ
ก็จะ
เริ่มจากกายก่อนท่าไม่ตาย
ทางไม่ตายอ่ะ
<laughs> ปล่อย อันนี้เหรอท่าไม่กาย <laughs> นี่กายบริเวณตรงนี้นะป๊ายืนตรงนี้ เอาละต่อไปตาเกต โอ้โห โอ้อยู่นี่เลยฮะถึงตรงนี้ตรงนี้ <laughs> อะไรเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยใครเห็นหมูบินมาเมื่อกี้ <laughs>
น้ำก็จมูกแต่ว่า
หมูบินนะ ฮะอุ้ยเป็นไรฮะ
น้ำเข้าจมูกอ่ะ
อ๋ออุ้ยเมื่อกี้เสียงยิ่งเหมือนหมูอยู่เลย อ้อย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 อุดอุด อุดอุดอ้อยอ้อย อุดอุดอ้อยโอ้กายมาก่อนคนแรกแล้ว เอาปล่อยมาเลยโอ้โห
สนุกอ่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาเกส
อร่อยไม่ใช่อร่อยเลย
อร่อย
ไปเลิกหนูตัวใหญ่
ไม่เป็นไรหรอกหลบทันอยู่แล้วหลบทันอยู่แล้ว
ไปเลิก เร็ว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  เย้
เพิ่งถึงแค่นั้นอะ เอาอีกเอาอีก
โอ้ยป๊า
สนุกไหม
ถ้าไปดูข้างบนนี่มันชันมากเลยอะ
สนุกไหมล่ะเร็ววะ
สนุกป๊าป๊าอ่ะหนูขึ้นไปถ่ายให้
เอา ไป
เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะคะว่ามัน เร็วแค่ไหน เดี๋ยวต้องลองให้ป๊าป๊าลงไปเล่นบ้าง ป๊าป๊าขึ้นมาด้วยมา พอยิ่งถอดเสื้อนะคะสไลเดอร์แบบนี้เล่นมาบ่อยแล้วก็ มันก็จะแบบถ้าถอดเสื้อมันก็จะเร็วกว่าเดิมมากนะคะเดี๋ยว ครั้งนี้ต้องลองให้ป๊าป๊าถอดเสื้อดู เดี๋ยวจะเอาลงไปให้ดูนะคะ นี่ความชันนะคะคือ ดูในคลิปอาจจะแบบไม่ได้ชันมากแต่ว่า ถ้าเล่นจริงนี่แบบ มาเรามาถ่ายป๊าป๊ากันบ้าง ถ่ายป๊าป๊าจากข้างบนเลยแล้วกัน ถ่ายไม่ทัน
นะ ไกลแล้ววะโอ้ เจสยังมันไม่เลิกสนุกอยู่ เอาหน้าลงไหวเปล่า ฮะไม่ไหว โอ้ สนุกสนานกันใหญ่เลย
ป๊าขึ้นไปอีก
พาไปอีกอ่ะ
ป๊าป๊าถอดเสื้อถอดเสื้อ
ไม่ต้องหรอกแค่นี้ก็เร็วแล้ว
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
สนุกอยู่เลยกายสนุกอยู่เลย กายมา ปุ้ม โอ้โห ครั้งแล้วครั้งเล่านะควันขึ้นเลย
ควันขึ้นเลย
ควันขึ้นเลย
ไม่ใช่ควันอ่ะ
โอ้ยคนละกี่รอบแล้วเนี่ยฮะ
ลองหรือเปล่า
อาเจมาอีกแล้ว
ต้องวิ่งไม่ไปเลย
เจมาอีกแล้ว
วิ่ง
เจมาแล้วลุย สนุกไหม
ป๊าป๊า
อะไร ตามไปดูน้องเกดกัน น้องเกดอยู่ไหน น้องเกดทำอะไรอ่ะ ฮะ น้องเกดทำอะไรทำไมต้องมีเสื้อน้องกายด้วยเพราะอะไรบอกก่อน ฮะ
เป็นซูเปอร์แมนเลย
อ๋อนี่เป็นซูเปอร์แมน เป็นซูเปอร์แมนเอากายมาเป็นซูเปอร์แมนหน่อยเร็วมาแล้วกายถอดเสื้อด้วย เนี่ย
ถอดเสื้อ
แล้วทำยังไงอีก ฮะ ทำไงต้องห้อยหลังทุกคนตอนนี้ถึงจังหวะที่ทุกคนต้องห้อยหลังเงี้ยเหรอแล้วทำเป็นซูเปอร์แมนเหรอ
เปล่า
ชูแขนไปด้วยฮะ นี่กางแขนอย่างนี้เป็นซูเปอร์แมนไปด้วย เอาไปเลยไป บิน <laughs> โอ้โหจริงๆด้วยโอ้โห
เร็วกระดงเยอะ
เร็วกว่าเดิมเยอะเลย พ่ออินลงมั่ง โอ้ยอย่าเลย
ป๊าป๊าลง
ตัวแห้งแล้วตัวแห้งแล้วมาม่าบอกว่าตัวแห้งแล้วใช่ไหม
ลง ลง
ใช่มาม่าบอกฮะ
ลง ลง
ลงอ่ะลงก็ลงวะเอาลงก็ลง
ใกล้
กองหล่นเลย วันนี้สนุกจังเลยเอาบ๊ายบายกันดีกว่าครับทุกคนบ๊ายบาย